สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Until Dawn part ที่ สิบสอง กันเลยนะคะ มาอยู่กับพระเอกใจพระของเรานะคะ ตัดตอนที่โดนเครื่องกับดักตัดนิ้วตัวเองนะ เพราะมันโหดมากบอกเลย เราเสียทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธทั้งนิ้วนะคะ เพื่อผู้หญิงคนเดียว ตอนนี้นิ้วไม่มีใช้งานแล้วนะไม้ ใช้อย่างอื่นเป็นประโยชน์แทนแล้วกันเนาะ โอเค เราได้คาร์ดมาแล้วนะ ที่สามารถเปิดประตูได้เองนะ เดี๋ยวไปดูซิว่าประตูไอ้นี่อยู่ตรงไหน โอ้โห ดูดิ เมื่อกี้โดนใบคีตัดเพราะว่ามันโหดมากนะคะ โอเค ออกไปข้างนอกเลย นู่นไงประตูตรงนู้นนะคะ ที่มันต้องใช้คาร์ดนะ โอเค เปิดดูดิ โอเค เปิดแล้ว เรียบร้อย เราต้องเอาคืนป่ะ ได้แล้ว หยิบคาร์ดคืน เร็วสิมอเอ่อ ไม้เข้าไปเลย โอเค ไม่มีอะไรนะ คือยังเดี๋ยวขอหาไอเทมแป๊บหนึ่งเผื่อจะเจอเนาะ เราก็ไปเรื่อยๆเลยกันไม้ใจเย็นนะจ๊ะ ไม่ต้องคิดมาอะไรมาก โอเคขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า เนาะ มันมีช่องขึ้นด้วยเหรอ โอ้โห แบบขอบอกเลยว่ามันน่ากลัวมาก แล้วก็มันวังเวงสุดๆอ่ะ บอกตรงๆ อือหือ โอเคขึ้นไปอีก ไม่มีหน้าต่างนะ ไม่มี อุ้ย ปะโถเอ้ย โว้ย ไอหมาบ้าตกใจหมดเลย วิ่งดิวิ่งไหม go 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 วิ่งวิ่งเร็วเลยเร็ว go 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 วิ่ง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 ปะโถเอ้ย เร็ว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 ป้าเอ้ย เร็วเร็วเร็ว โอ้ my god โอ้ shit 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 วิ่งวิ่งปะโถเอ้ยเร็วเร็วสิ go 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 โอ้ยโอ้ยโอเคโอเคโอเคเฮ้ยวิ่งวิ่งไหม fuck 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 โอ้ยปิดประตู อ่ะเฮ้ยเหนื่อยเกิดอะไรขึ้น นั่นมันอะไรอ่ะ เฮ้ยหมดแรงโอ้ยเราอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยมีเสียงใครอ่ะ โอ้ โอเค คือฆาตกรโรคจิตอยู่ข้างล่างนะคะ อ๋อเมื่อกี้มันออกไปทาง exit ใช่ไหม
Isn't this a quaint little psycho crib?
นั่นไง โอเค โอ้ยเหนื่อย คือมันเริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราต้องมาอะไรอ่ะ ตรงไปที่ประตูนั่น มีบันไดลงด้วยนะ รู้สึกเดี๋ยวต้องหาทางก่อน โอ้ยเหนื่อย โอเค ลงไปข้างล่างเลย อ๋อ มีไอ้นี่ด้วย โอเค พูดถึงนะ มันคง เอ็กซ์เรมน่าเบื่อมากเลยนะ ถ้าเรารู้นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ พูดถึงเนื้อเรื่องก็คงไม่สนุกกันเนาะ โอ้ย เมื่อกี้หัวใจจะวายไอ้หมาบ้านั่น ระวังนะไม้
Right.
โอ้ โอ เคเรามาอยู่นี่อีกแล้ว
Back in here.
จริงๆแล้วเราอยาก เออคือไม่อยากตัดนิ้วเลยอะแต่มันบังคับนะคะ เกมให้นิ้วหายไปอะเนาะ น่าสงสารไหม โอเค เดี๋ยวเดินดูรอบๆ โอเค มีทางเข้าตรงนู้น ยังไงเราก็ต้องไปนะ เมื่อกี้เรามีคาร์ดแล้วนี่ โอเค อือหือเรียบร้อยใจเย็นโอ้ยใจหายหมดเลยโอเคใช้คาร์ดเปิดอีกรอบหนึ่งโอ้โหคาร์ดนี้เปิดได้ทุกห้องเลยว่างั้นเถอะ เข้าไปดูซิ มีอะไร โอเคเอาคาร์ดคืนเข้าไปเลยโอ้ยโอ้โหโหเอาอีกแล้วปะโถเอ้ยไอหมาตัวนี้นี่เดี๋ยวนิ่งนิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้โอเคโอเค โอเคใจเย็นพวก
Easy, boy.
easy พวก
Easy.
easy โอเคเหนื่อย
Easy.
ปะโถเอ้ย
That's a good boy.
มันก็น่ารักอยู่นะ โอเคยังไงต่อไปทางโน้นมีอะไร เฮ้ยเหนื่อย เดี๋ยวโอ้เข้าตรงนี้ไม่ได้ใช่ป่ะ ผู้ชายคนนั้นเข้ามาตรงดูดูหมาน่ารัก เฮ้ยเหนื่อย เอเราเห็นอะไร ไปต่อเลยนี่อีนี่อ่า
So,
โซ
what have we here?
เราได้อะไรเอ่ยโอเคได้เสื้อกันหนาวมาโอเคหลังจากที่หนาวมานานอุ่นใจสักทีนะคิดว่าไม้จะตายเพราะความหนาวนะวิปืนอยู่นู่นด้วยหยิบไม่ถึงอ่ะ โอ้ยเอาไงดีเออมือมันเอื้อมไม่ถึงทำไงอ่ะ โอเคในเมื่อไม่ถึงนะเราก็ต้องเอาหินที่มันตั้งขานี่ออกลองหยิบดูนะ โอเคเราให้มันไหลลงมานั่นไงไหลมาแล้วได้ที่
Nice.
ไนท์เลยอ่ะดี โอเคนะไปต่อ ไปที่ไหนอีก เฮ้อเหนื่อย ดูรอบๆนะ มันกว้างมากมันเป็นคือมันเป็นตึกที่เก่าไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะพูดถึงอ่ะ โอเคเจออะไรอ่ะโอ้เป็นกล่องด้วย ลองเปิดดูสิหยิบไหมโอเค เลื่อนขึ้น หยิบดี หยิบโอเคอุ้ยอะไรอ่ะมีกระดูกด้วยอ่ายอด เลย
Maybe this'll keep the wolves fat and happy.
เอาไปให้มันเลยดีกว่านะคะ เนาะ เฮ้อเหนื่อย เจ้าหมาจ๋าคือถ้าให้มันแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบอะไรอะช่วยเราก็ได้นะจริงปะ โอเค หมาอยู่ไหนเอ่ย โอ้ยเหนื่อย คนเล่นนี่แหละเหนื่อยบอกเลย เดี๋ยวนี้ให้แล้วโอเค เผื่อมันจะช่วยอะไรเรานะเอานี่พวกเฮ้ ฉันให้นาย
Yeah, that's it.
เฮ้ เย่ ซูเปอร์เลย โอเคขอจับได้ไหมให้พวกมานี่สิ เฮ้ easy boy
Easy, boy. Easy.
easy boy บูชิ บูชิ
That's a good boy. That's right.
ดีมากโอเคได้กระดูกไปแล้วนะ ตานี้แหละเราต้องทำไงอ่ะ เดี๋ยว หาอะไรอีก นู่นนะรู้สึกจะมีอะไรไอเทมหรือเปล่าไม่ใช่นะ โอเคไปดูดิ อ๋อนี่เป็นเป็นรูปนะคะ
Freak.
โอเคพูดถึงรูปอะไร อือหือ ฆาตกรเอามาไอ้นี่ไว้เหรอ คือมันไม่เน้นเลยอะให้เห็นว่าเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูที่อื่นก่อน เผื่อมีอะไรอีก ไม่มีแล้วใช่ไหม อันนี้คือห้องนอนของมันเหรอ อยู่ได้นะตรงเนี้ย โอเค นี่ไง เราเข้าไปตรงนี้ ใช่ไอ้นี่ไหมที่ ฆาตกรเข้าไป คือเราต้องยิงใช่ไหมเนี่ย พอดีกระสุนหมด ยิงแล้วกัน โอ้โห เรียบร้อยอะไรเนี่ย กดผิดครับ อือหือ เพไปต่อเลย โอ้ยเหนื่อย ถึงไหนแล้วเนี่ย เดินให้มันเร็วๆหน่อยสิ แม่โทษคีย์เองนะคะ ไม่ได้ไม่กดอะไรอะจอยให้มันเดินเร็วๆอะถ้าเดินแบบหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยได้อยู่ <laughs> โอเค วิมีบันไดลงไปด้วย แต่เดี๋ยวหาไอเทมก่อนละกันเนาะ เผื่อจะเจออะไรที่เราต้องการ คือสะสมไว้น้อยมากเท่าที่ดูแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็มากลางเรื่องแล้ว อุ้ยเราเจออะไรเอ่ย อ่า นี่ไง เจอไอเทม อุ้ย สีอะไรอะ สีดำอีกแล้ว ปะโถเอ้ย ไม่อยากได้ไหม ไม่เปิดได้ไหมอะ อุ้ย เฮ้ย เอ้า เป็นของตัวเองอะไรเนี่ย dead item โอ้โห โทเทมเหรอ <laughs> โทเทมแล้วไม่ใช่ไอเทม <gasps> ภาษาเริ่มมั่วแล้ว ไม่เจออะไรอะ โอเค คือไม่ เมื่อกี้ไม้จะตายเหรอ อันนี้เป็นรูปของอะไรอะ รู้สึกจะเป็นผอ.หรือเปล่าของบริษัทนี้หรือว่าของเอ่อตึกนี้ เดี๋ยวดูอีกทีนะ มันอะไรเอ่ย อะไรเนี่ย เอ่อ สิบสองอะไรเนี่ย โอ้ย อ่านไม่ทัน แต่ช่างเหอะ ไม่น่าสนใจ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นของที่เราสะสมแล้วเราเห็นแล้วก็โอเค มันก็คงจะอยู่ในที่ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ ไอ้นี่ของเราที่เราสามารถไปดูได้เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะ ไปต่อเลย ลงไปข้างล่างดิ โอ้โห สุดๆเลยนะ ไอ้หมาทำเราแบบ อื้อหือ เยี่ยมยอดอะ ลงไปข้างล่าง ดูดิว่ามีอะไร อือหือ มันต้องอย่างนี้ดิ ไปเจออะไรอีก แตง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  แตงแตง จะเดินทำไมเนี่ย เดินไปเดินมาเนี่ย ก็มันอยากได้ไอเทมอ่ะ สะสมไม่เยอะอ่ะ เขาอยากได้อ่ะ ทำไมไม่มี ไม่เข้าใจ เฮ้ยแต่มันก็น่ากลัวอยู่ แต่ไม่เป็นไรอ่ะ คือแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่าเวลาไปแล้วกันเนาะ ใช่ปะ โอเค ไปถึงแล้ว ไปทางไหน โอ้ เลี้ยวขวา เอ้ย ซ้ายสิ อุ้ย มีนี่ด้วย โอ้ มันล็อกอีกแล้วนะคะ เราต้องเอาถังอันนี้ออกใช่ปะ โอเค หยิบ อึ๊บ อุ้ย ทำไมเลื่อน โอ้ โอเคนั่นไง
Okay.
ต้องยิงนะฮะ ยิงดิ โหต้องมันโอ้ยต้องหุย เฮ้ย ถ้าถังอะถังมันอันตรายนี่ไง เฮ้ยยิงมันก็ระเบิดดิเฮ้ยไม่ เมื่อกี้ยังเห็นไอ้นี่ไอเทมอะไรอะจะตายเอาอุ้ยหลบโอ้โห เต็มเต็มโอ้ my god ตายหรือเปล่าไหม โหตัดมาที่อะไรเนี่ยโอ้โห นี่ใครกำลังดูผ่านเรา ดูจอด้วยวิคอมพิวเตอร์นี่ล็อกประตูด้วย คือมีคนส่องเราตลอดนะคะทั้งหมดอยู่ในสายตามัน โอ้โหนี่มาอยู่กับแมทกับเอมิลี่ แมทเปิดเดี๋ยวเอ้า
Hey,
เฮ้ยมันล็อกนี่
it's locked. The hell, who did that?
ใครปิดมันน่ะ
And there's some serious uncool shit going on here tonight.
แมนนี่มันไม่คูลเลย นะตอนเวลากลางคืนแบบเนี้ย โอเคไปต่อเลยแล้วกันเข้าไม่ได้ก็ไม่เข้าก็ได้ไปเหอะ
I can't believe Josh is dead.
ฉันไม่อยากจะ เชื่อเลยอะว่าจอร์จตายอะ
I can't believe how he died.
ที่ เขาตายเหรอ
No, I, I mean,
ฉันหมายถึงอะไรอะนี่มันบ้าไป
wrong.
แล้ว สิ
Maybe we should have checked the shed to see if it was really true.
เราควรที่จะ ไปดูที่กระท่อมนั่นว่ามันจริง ไหมอะ
There are some things that once you see,
ก็เพราะใครละจ๊ะเธอจ๋าที่ให้มาหาคนช่วยอะ
down times.
ไม่ใช่เธอเหรอ
Yeah, I guess, but some things you have to see for yourself.
ไม่รู้ สิ มีบางอย่าง มีคน
I'll take your word.
ไม่อาจลืมได้นะถึงเพิ่งจะเจอกันแค่ครั้งเดียวก็เถอะ จริงด้วย แต่บางอย่างเราควรที่จะเน้นเอ่อเราควรที่จะเน้นเองนะคะเออควรที่จะเห็นเองนะเอมิลี่บอก ไม่ต้องเลยเอมิลี่เราเจออะไรอะ แต่ผมเชื่ออย่างที่เขาพูดนะก็คือเมธเชื่อนะคะที่เอชลี่กับคริสพูดอะไรเอ๊ะนี่เจออะไรสีเหรอ
It's still fresh.
ยังใหม่อยู่เลยอะ สีเหมือนเลือดเลยนะคะ แล้วแถมมีคนตามดูเราอีก พยายามช่วยไม่คือ เดี๋ยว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 แมทแมทแมทหันมานี่หันมานี่ item อยู่นี่โอเคสีอะไรเอ่ย โอเคอย่าบอกนะว่าสีดำอีกแล้ว อุ๊ยโอ้โหลูกอุ๊ย มา เรดโทเทมอีกแล้วนะคะ อะไรเนี่ย คือ คือเอาเป็นว่า คือช่วยใครไม่ได้เลยว่างั้นตายกันหมดว่างั้นเนอะพยายามช่วยไม่ให้ตายนะใครนะวางแผนนะแบบนี้
An axe. I feel better with an axe.
ไม่ว่าจะเป็นการกระทำที่แบบอะไรอ่ะมี คือเหมือนกับวางแผนมาก่อนมันน่าเชื่อถือมากถ้าจะแกล้งกันแล้วใครจะที่ทำแบบนี้นะคะพูดถึงถ้าเป็นสัตว์ประหลาดก็คงไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ โอเคมีขวานด้วยนั่นเฮ้ยมันล็อก แมท
Oh, what now? This is locked, Matt. We'll break the door down, will you?
พังมันสิ ได้ไหม
Whoa, wait a second.
โว้รอแป๊บถ้า
We start smashing shit down, he's gonna hear us.
เราพังมันมันจะได้ยินเรานะ
Well, you got any better suggestions?
แล้วมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ
I don't know.
ไม่รู้
What about...
อ๋อแล้วนั่นล่ะหน้าต่างนั่นน่ะ
Look!
What?
A window.
ซูเปอร์เลยแมทมันผ่าน
<laughs> That's great, Matt. I can just about fit my lip balm through that little slot.
ไม่ได้แม้แต่ ลิปสติกของฉัน เลยอ่ะช่องนั้นน่ะ
Come on. You will never fit through there, big guy.
มาเถอะน่านายไม่ทาง นายไม่มีทางผ่านไปได้หรอกผ่านประตูนั่นน่ะโอเคให้เอมิลี่ผ่านหน้าต่างไปแล้วกัน
I won't fit.
ผมผ่านไม่ได้แต่คุณได้ นี่
Are you nuts? You're gonna shove my ass through that little
นายจะ บ้าเหรอฉันต้องบังคับตัวเองให้รอดช่อง นั้นน่ะเหรอ
I've seen you slip into some pretty tight jeans.
กางเกง ยีนแน่นจะตายเธอยังผ่านเอเธอยังใส่เข้าไป
Uh, excuse me? It's a talent.
ได้เลยเอมิลี่เอ๊ะอะไรนะ เธอหน้า
Again, bluff it. No can do. For one thing, that maniac is probably just sitting there under that window waiting to flood us into pina coladas.
นั่นมันความสามารถลืมไปได้ เลย โง่จริง มันเด่นเกินไป นอกจากนั้นมันยังคงคอยอยู่ข้างในแน่นอนแล้วก็จัดการกับเราแบบง่ายๆนะแมทโอเคงั้นผมพังประตูแล้ว
Here goes.
กัน
I'm gonna huff, and I'm gonna...
บ้าเอ้ยนี่มันกับดักเลยเสียง ดังจะตายจัดการไปสิ
Do it!
ไม่ โอ้โหทุบดิ เบื่อแอมิลี่มาก คือแบบ เธอเธอก็เปิดหน้าต่างกว้างๆใช่ไหมถ้าเกิดว่าเห็นฆาตกรอยู่ในนั้นก็หลบออกมาได้นี่ โอเคทุบโอ้โหเปิดแล้ว เข้าไปดูข้างในดิ โอ้ เฮ้ยดูดิพังหมดเลยอะ แอมิลี่เปิดไฟโอ้โห
Oh.
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
Damn.
What happened?
มันบ้าแท้ๆเลยอะ
We were here just a few hours ago.
เมื่อไม่กี่ชั่วโมง
This must have just happened.
เรายังอยู่นี่เลยมันต้องเพิ่งเกิดแน่ๆมันเกิด
What's going on?
It's gotta be the guy, the, the one who,
อะไรขึ้น มันต้องเป็นไอ้นั่น แน่
who got to Chris and Ash and Josh.
ที่เหมือนกับเอ่อคริสแล้วก็แอชลีย์แล้วก็
Back.
จอสอะ
Don't say that.
ไม่รู้นี่มันเป็นทางเดียวที่เราจะกลับบ้านได้นะอย่าพูดอย่างนั้นสิ
Out there.
แล้วมันยังอยู่ข้างนอกนู่นเลย อะไอ้
I, I mean, that's not far, right? You,
เชือกรถไฟเชือกอะทำไงดีอะ
you can jump it?
I'm good, Em.
งั้นหมายถึง
But not that good.
มันก็อยู่ไม่ไกลเรากระโดด ไปได้นี่
Flatter to
Well, Matt, if you can't jump that, what are we gonna do?
คือจะกระโดดเห รอ ให้ผม ผมเก่งอยู่นะแต่ไม่ใช่แบบนี้ถ้านายไม่กระโดดแล้วใครจะทำแล้วเราจะทำยังไงล่ะไม่รู้
Everything is like so busted up.
โอ้กอดใคร วางแผนแบบนี้นะ
I think they knew exactly what they were doing.
ผมคิดว่ามันต้องรู้ทุกอย่าง แน่แบบรอบคอบอะ คือจะกระโดดไปเหรอโอเคเราเจอภาพนะ อือหือ นี่โอ้โหนี่ เฮ้ดูนี่สิ
Someone really did. Hey, look!
มีบางคนนะทำแบบนี้เฮ้นู่นมีหอคอย
Fire tower.
Hey, Magellan, maybe we should get the cable car working and take this shit on the road, huh?
เฮ้ นายวีรบุรุษเราควรจะเอารถ ไฟเชือกออกมาก่อนดีไหมแล้วก็คิดถึงอย่างอื่นน่ะ โอ้โหแล้วจะเอายังไงล่ะจะโดดไปเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ ดีดีดีตาย
Very friendly.
Unfollow.
โอ้ย very funny เลยนะโอเคนะคะเดี๋ยวคีขอจบ part นี้เจอกัน part หน้าสวัสดีค่ะ